ใครจะไปยกมือขึ้น
มันอยู่หน้าเจเนี่ย
เอาตู้ลง
โปรเทคมันหมดยังวะ
โอ้ยสามคนนะเจ เริ่มเด้งเห็นขึ้นสามคน
นอนทำอะไรอ่ะ
เอ็ม พี เจ็ด อะกูเล่นที่เปิดที่ตอนนี้เล่นดิวิชั่นอีกป่ะ
ไอ้เหี้ยคุมยากชิบหาย
เล่น เอ็ม พี เจ็ด ดีกว่า
โอ้โหกว่าจะตายเหี้ยใบสั่นเลย เกมมันอยู่บนบ้านพี่เกม ไหนกูหาซิกแป๊บเดี๋ยวกูเคาะคืนรอแป๊บนึง
ไหนวะอ๋อบนหลังคาบ้านปะ
ในบ้านแล้วล่ะ
เออวะ
ห้องใน
อ้าวอะไรวะ
ซิกสโคบไหมล่ะมึง คนเหยียบหญ้า
นะ เออกูขอกูขอกูขอ
หูมันลั่นแรงไปนิดนึง
อ้านั่นไง ไอ้ที่ปืนนี้แม่ง กรรมการนี่หว่า
ทำไม
แอล เอส บวก เจ แท็ก อะ
ง่ายสุดแล้ว
กูก็เผลอกับไอ้อันนั้นนั่นไงซันไนน่ะวิ่งหลังมึงเลยน่ะ
เอาเปล่าวะเฮ้ยพี่เกมน้องขอเอดับ มันเอาคืนว่ะเกมวิ่งเลยล็อกอยู่ มันไม่โผล่เลยอะ
อันนั้นกูเปลี่ยนปืนก่อน นะ
<laughs>
เมื่อไหร่กูจะได้ยิงวะ เอ้ยเอดับว่ะเอดับเอดับ
ไม่รู้มัน จะเล่นเปล่า
เล่นไปเถอะกูไม่อยากเล่นสไนด์
น้ำหนักกระเป๋าเต็มหมดแล้วเนี่ยเอ้านายเป็นไรแคนอะไรวะเกมมองไม่เห็นชื่อแคน แค่อะไรวะมองไม่เห็นอ๋อวูฟ เกมแคนเก่าเราเนี่ยว่ะ
มันยืนรออะไรวะ
มาอีกแล้วพี่เกม
ไว้อะไรครับ
ไก่ตัวเดิมเพิ่มเติมคือหะ
ไว้อะไรเออไอ้ที่ศพดิ้น
เดี๋ยวมึงเจอกู <laughs> พี่เกมมันเขียนเดี๋ยวมึงเจอกูอ่ะ
โอ้ยเหี้ยหำหดแล้วเนี่ย
เออสำหรับคนที่ดูคลิปนะครับโฟกัสที่ด้านซ้ายหน้าจอนะ
ปืนเจแม่งกะโหลกว่ะเหี้ยถ้าปืนกูแล้วแหละ
ทำไมซื้อกล้องมา
อ้าว นี่เลยเหี้ย
นัดเดียวตายป่ะ ล่วง
เย้เย้เอ้ารีบยิงทำไมวะ
มาลงมาโนดรอปแล้วพี่ ไอ้ควยก็อยู่นี่หว่าควยศูนย์หนึ่งศูนย์ ชื่อเมงจันไรมาก
ยิ่งตายยิ่งมีเสน่ห์
มาโดดรอปดีตายก็ไม่มีใครว่า แลนสเคปมันคือใครวะไม่เคยเห็นชื่อ
ขี้เกียจลงโน้ตครับเกียจ ทำคลิปต่อดีกว่า
น่าอยู่บนสองชั้นได้ยินเสียงอะ ตาย
ไอ้แค่โมไม่ต้องคอหักตาย
แหมสองกูไม่ได้แดว โดดยิงแม่ง Stealth mode
เก่าเล่าใหม่เป็นไรไป ก็ตัวไอ้นี่
อ้าวล่วงด้วย
เพื่อแอนแมน
ทำเหมือนไม่เห็นไปก่อน